แค่เปลี่ยนวิธีคิดจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวคุณเองและทีมงานได้จริงๆเหรอครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ที่นำไปใช้ได้จริง วันนี้ครับเป็นตอนที่ 2 ต่อจากตอนแรก ที่ผมอ้างอิงจากหนังสือที่ชื่อว่า ความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน แนะนำอีกครั้งนะครับ เป็นหนังสือที่ดีจริงๆ แต่ถ้าคุณยังไม่ไปซื้อมาอ่าน ผมจะดึงอีกหนึ่งบทมาเล่าให้คุณฟังครับ เพราะทุกครั้งที่ผมอ่านแล้วก็มาทบทวนให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยนะครับ ผมได้ประโยชน์ซ้ำมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่2นี้ครับเป็นหลักการที่2เขาพูดถึงหลักการเรื่องคานแล้วก็จุดหมุน โดยเขาพาดหัวไว้ว่าเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพในการทำงานของคุณด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดในสมัยก่อนครับมีนักวิทยาศาสตร์และก็นักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หลายคนจะต้องได้ยินชื่อเขาชื่อว่าอาร์คิมิดิสครับอาร์คิมิดิสกล่าวไว้ว่าจงหาคานที่ยาวพอและจุดหมุนสำหรับคานให้ข้าแล้วข้าจะขยับโลกให้เจ้าดู แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคุณมีคานและมีจุดหมุนที่เหมาะสมคุณจะสามารถเคลื่อนย้ายอะไรก็ได้แม้กระทั่งโลกใบนี้ ในหนังสือเล่มนี้เลยเปรียบเทียบครับว่าความยาวของคานคือความเชื่อว่าเรามีศักยภาพและความสามารถมากแค่ไหน ในขณะที่จุดหมุนครับคือวิธีคิดที่เป็นต้นกำเนิดของการเปลี่ยนแปลงแปลว่าถ้าคุณมีคานแล้วคุณขยับจุดหมุนคุณเคยเล่นไม้กระดกกันเนาะถ้าจุดหมุนมันอยู่ตรงกลางน้ำหนักมันเท่ากันนะครับถ้าคุณเจอเด็กที่มันหนักกว่า คุณก็ขยับจุดหมุนนะครับทำให้ของที่น้ำหนักไม่เท่ากันเนี่ยมันสามารถ balance หรือว่าเอาคนที่ตัวเบากว่า ยกคนที่ตัวหนักกว่าได้ถ้าคุณขยับจุดหมุนได้อย่างถูกต้อง ทีนี้จุดหมุนในทฤษฎีของหลักการที่2นะครับมันคือความคิดส่วนคานมันคือความเชื่อแปลว่าสรุปง่ายๆนะครับถ้าคุณปรับหรือว่าขยับวิธีคิด ความเชื่อที่คุณเคยมีก็จะเปลี่ยนไปถ้าคุณขยับจุดหมุนนะครับให้มันเอื้อต่อการคิดลบเราก็ไม่มีทางที่จะลอยสูงจากพื้นได้ในขณะที่ตรงกันข้ามถ้าคุณขยับจุดหมุนให้มันเอื้อต่อการคิดบวกคานของเราก็จะมีพลังพร้อมที่จะยกทุกอย่างให้สูงขึ้นได้โดยหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวไว้ครับว่าความสุขไม่ได้หมายถึงการโกหกตัวเองหรือว่าเพิกเฉยต่อเรื่องแย่ๆแต่หมายถึงการปรับสมองให้มองเห็นวิธีที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามสถานการณ์ต่างๆได้มันคือการปรับสมองนะครับไม่ใช่การละเลยหรือว่าเพิกเฉยต่อสถานการณ์ ซึ่งมีการทดลองหนึ่งครับที่น่าสนใจโดยแอลเลน แลงเกอร์นะครับเขาทดลองโดยนำกลุ่มชายชราครับอายุ 75 ปีเข้าไปอยู่ในบ้านพักฟื้นคนชราที่แห่งหนึ่งเป็นเวลา 1 สัปดาห์โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามนำสิ่งของติดตัวเข้าไปเลยถ้าสิ่งของนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากปี 1959 พูดง่ายๆว่าเขาจำลองสถานการณ์ในบ้านพักคนชรานั้นเนี่ยนะครับให้ทุกอย่างเสมือนหนึ่งว่าอยู่ในปี 1959 ซึ่งต่างจากอายุปัจจุบันของชายชรานั้นเนี่ยประมาณ 20 ปี เพราะฉะนั้นในบ้านนั้นเนี่ยเขาก็จะมีนิตยสารหนังสือพิมพ์ข่าวสารจำลองกันแต่เหตุการณ์ในปีนั้นแล้วบอกด้วยว่าขอให้ชายชราทุกคนเนี่ยพูดคุยถึงเหตุการณ์ในปีนั้นพูดถึงประธานาธิบดีไอเซนฮาวพูดถึงเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวเองในตอนนั้นโดยก่อนเข้าร่วมการทดลองเนี่ยเขานำกลุ่มชายชราอายุ 75 ปีขึ้นไปเนี่ยมาวัดความแข็งแรง วัดสายตาวัดสติปัญญาวัดความจำวัด แรงบีบของกล้ามเนื้อวัดการรับรู้ของสติปัญญาหรือว่าสมอง แล้วหลังจากอยู่ 7 วันนะครับในบ้านพักคนชราที่จำลองสถานการณ์ย้อนหลังไปในอดีตเนี่ยให้ทุกคนรู้สึกว่าหนุ่มขึ้นเพราะว่าเราคุยเรื่องอดีตเนาะไม่ใช่คุยเรื่องอดีตเขาเสมือนหนึ่งว่าทุกคนย้อนเวลากลับไปได้จริงๆครับแล้วพอผ่าน 7 วันออกมาเขาเอาชายชรากลุ่มนี้กลับมาวัดทุกอย่างเรื่องเดิมนะครับวัดเรื่องความแข็งแรงวัดเรื่องการรับรู้สติปัญญาความจำแรงบีบมือผลปรากฏว่าครับทุกค่าที่เคยวัดนะครับพอออกมาจากห้องย้อนกาลเวลาเนี่ยค่าต่างๆดีขึ้นอย่างชัดเจน ที่สำคัญเนี่ยสายตาของชายชรากลุ่มนั้นนะครับดีขึ้นอีกประมาณ 10% และค่าสมรรถภาพทางร่างกายทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับเหมือนแข็งแรงขึ้นประมาณ 3 ปี แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาสามารถหลอกสมองได้ให้สมองของชายชราทั้งหมดเนี่ยคิดว่าตัวเองเด็กลงคิดว่าตัวเองย้อนวัยลงประมาณ 20 ปีแล้วร่างกายก็ตอบสนองจากสิ่งที่เขาคิดครับมีอีกหนึ่งการทดลองที่น่าสนใจครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับเขาเอานักศึกษามาทดลองนะครับโดยให้นักศึกษาเนี่ยปิดตานะครับแล้วก็ชูแขนออกมาสองข้างแล้วบอกนักศึกษากลุ่มนี้นะครับว่าเขาจะเอาต้น poison ivy นะครับเป็นต้นที่มีพิษนะครับมาถูที่แขน นะครับซึ่งเขาก็เอาต้นไม้นะครับมาถูที่แขน และสักพักหนึ่งนะครับนักศึกษา13คนนี้ก็มีผื่นแดงขึ้นมา ซึ่งในความเป็นจริงต้นไม้ที่มาถูเนี่ยครับไม่ใช่ต้นไม้ที่มีพิษเลยเป็นพืชผักธรรมดาเพื่อเปรียบเทียบผลการทดลองครับนักศึกษาคนเดิมกลุ่มเดิมนะครับแขนข้างขวาหรือแขนอีกข้างหนึ่งเนี่ย เขาเอาต้น poison ivy จริงๆครับแต่บอกนักศึกษาว่าครั้งนี้จะทดสอบกับพืชปกตินะที่ไม่มีพิษหลอกให้นักศึกษาคิดครับว่าพืชกลุ่มนี้ไม่มีพิษแล้วก็ทดสอบ ปรากฏว่าไอ้กลุ่ม13คนนี้ที่บอกว่าแพ้ทุกคนเลยเนี่ยพอเจอพืชมีพิษจริงๆเนี่ยแพ้แค่2คนครับ11คนไม่แสดงอาการแพ้ใดๆทั้งที่ก่อนหน้านี้แค่โดนพืชปกติก็แสดงอาการแพ้ออกมาแล้วและเขายังบอกอีกครับว่ายิ่งคุณเชื่อในความสามารถของตัวเองว่าจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ความเชื่อนั้นเป็นเสมือนคำทำนายที่กลายเป็นจริงในที่สุด ผมไม่ได้กล่าวเองนะครับในหนังสือเล่มนี้เขากล่าวไว้และเขาก็ทำการทดลองต่ออีกครับกับหญิงเอเชียกลุ่มหนึ่งนะครับโดยคุณมาร์กาเร็ตฉีแล้วก็เพื่อนร่วมวิจัยที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยให้หญิงเอเชียกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำแบบทดสอบความรู้ทางคณิตศาสตร์2ครั้งด้วยกันโดยครั้งแรกก่อนจะเริ่มทำแบบทดสอบเนี่ยเขามีการกระตุ้นครับให้ผู้หญิงเอเชียกลุ่มนี้อ่านบทความหรือว่ารับรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เก่งเลขเท่ากับผู้ชาย โดยครั้งที่2ครับก่อนที่จะเริ่มทำการทดสอบเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเขากระตุ้นให้ผู้หญิงเอเชียกลุ่มนี้อ่านบทความรับรู้ว่าคนเอเชียส่วนใหญ่จะเก่งเลข2ครั้งนะครั้งแรกกระตุ้นว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยไม่เก่งเลขครั้งที่2บอกว่าคนเอเชียส่วนใหญ่จะเก่งเลขโดยที่เป็นคนกลุ่มเดียวกันทำแบบทดสอบความรู้ในมาตรฐานเดียวกันผลปรากฏออกมาครับว่าคนกลุ่มนี้ทำแบบทดสอบครั้งที่2ที่ได้รับการกระตุ้นว่าคนเอเชียส่วนใหญ่จะเก่งเลขเนี่ยได้คะแนนสูงกว่าครั้งแรกอย่างมีนัยยะสำคัญ คนเดียวกัน ช่วงเวลาเดียวกัน IQ ไม่ได้เปลี่ยนไปแล้วอะไรครับทำให้ผลลัพธ์ของการทดลองแตกต่างกันและมีอีกหัวข้อหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเขาเรียกว่าปรากฏการณ์พิกเมเลียนคุณพิกเมเลียนเนี่ยในอดีตกาลนะครับเป็นช่างแกะสลักที่มีความสามารถพิเศษมากๆครับเขาแค่มองหินก้อนนั้นนะครับเขาก็มองออกว่าเขาจะแกะออกมาเป็นรูปอะไรคล้ายๆกับว่าพิกเมเลียนเนี่ยมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ก้อนหินแล้วก็กระเทาะสิ่งที่ไม่ใช่รูปปั้นออกไปจนได้รูปปั้นที่สวยงามมากครับหลังจากนั้นครับนักจิตวิทยากลุ่มหนึ่งนะครับนำโดยโรเบิร์ตโรเซนทัล ก็นำการทดลองคล้ายๆกันนี้นะครับไปทดลองกับเด็กชั้นประถม โดยที่เอาเด็กชั้นประถมเนี่ยนะครับมาทำการทดสอบ IQ ทั้งหมดเลย และพอได้คะแนนมาเนี่ยก็ไม่บอกเด็กนะครับมาบอกคุณครูครับบอกคุณครูว่าในบรรดาเด็กทั้งหมดเนี่ยมีเด็ก3คนที่ได้ IQ สูงที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าเป็นชื่อแซมแซลลี่แล้วก็ซาร่า นะครับและย้ำกับคุณครูด้วยนะว่าคุณครูห้ามบอกเด็กๆนะอันนี้เป็นความลับระหว่างทีมงานวิจัยกับคุณครูคุณครูก็ไม่บอกครับและพอเรียนไปจบเทอมก็เอาเด็กกลุ่มเดิมมาทำการวัด IQ ใหม่ครับ แล้วมันก็เป็นไปตามคาดครับเด็กกลุ่มเดิมที่มาวัด IQ ใหม่เนี่ยคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็คือแซม แซลลี่และก็ซาร่าสิ่งที่นักวิจัยไม่ได้บอกคุณครูก็คือตอนต้นเนี่ยครับแซมแซลลี่และซาร่าเนี่ยไม่ใช่เด็กที่ได้ IQ สูงสุดครับ และที่สำคัญตัวเด็กก็ไม่ได้รู้นะครับ คุณครูรู้แต่คุณครูไม่ได้บอกแล้วอะไรครับทำให้เด็ก3คนนี้พัฒนาการทางด้าน IQ สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทั้งที่ตัวเขาก็ไม่รู้แล้วคุณครูก็ไม่ได้บอกครับคำตอบของการทดลองนี้มี2เรื่องด้วยกันครับเรื่องที่1คือแม้ว่าคุณครูจะไม่ได้บอกแต่คุณครูแสดงออกด้วยกิริยาท่าทางที่แสดงถึงความเชื่อมั่นต่อพัฒนาการของเด็กทั้ง3คนนี้และปัจจัยที่2ครับคือเด็ก3คนนี้ก็รับรู้ได้ จากกิริยาท่าทางและความเชื่อมั่นแววตาของคุณครูที่ส่งมายังเขา แปลว่าอะไรครับแปลว่าแค่เราเชื่อว่าใครสักคนจะเก่งขึ้นลูกของเราหรือว่าลูกน้องของเราแล้วเราถ่ายทอดกิริยา วาจา ท่าทาง แววตาให้เขารับรู้และถ้าคนคนนั้นเด็กคนนั้นพนักงานของเราคนนั้นรับรู้ว่าเราเชื่อว่าเขาจะพัฒนาการเขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการเป็นไปตามอย่างที่เราเชื่ออันนี้คือบทสรุปจากการวิจัยนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่าปรากฏการณ์พิกเมเลียน เราจะเอาปรากฏการณ์พิกเมเลียนนี้มาใช้ในการทำงานจริงได้อย่างไรเขามีตัวอย่างครับว่ามีผู้จัดการ2คนนะครับผู้จัดการคนแรกสมมุติว่าเป็นผู้จัดการที่ชื่อว่า X ละกันนะครับผู้จัดการ X เนี่ยเชื่อมั่นว่าคนเนี่ยทำงานเพื่อเงิน เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เงินเป็นแรงขับแล้วเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความรับผิดชอบเขาจะต้องคอยดูคอยจ้องคอยจับผิดพนักงานอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าจะต้องมีบางคนอู้งานแอบเล่นเกมเพราะฉะนั้นเขาไปไหนไม่ได้เขาคิดว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถไว้ใจได้เลย ในขณะที่ผู้จัดการ Y ครับเป็นผู้จัดการอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำงานเพราะว่ามีแรงขับมีแรงจูงใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่มากกว่าตัวเงินและผู้จัดการ Y เนี่ยก็ให้อำนาจให้ความไว้วางใจคอยสอดส่องแต่ว่าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คอยให้คำปรึกษา เมื่อเวลาผ่านมาครับผู้จัดการ X ก็จะมีแต่ลูกน้องที่ตอบสนองความเชื่อแบบผู้จัดการ X ลูกน้องที่ต้องจับตาดูลูกน้องที่คอยอู้ทุกครั้งที่มีโอกาส ผู้จัดการ Y ก็จะมีลูกน้องที่ไว้ใจได้ลูกน้องที่สามารถมอบหมายงานและเขาก็ไปจัดการจนสำเร็จ คุณล่ะครับเป็นผู้จัดการแบบไหน คุณล่ะครับเป็นเจ้าของกิจการแบบไหนและตัวคุณล่ะครับเชื่อว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานที่มาจากหลักการข้อที่2ของหนังสือที่ชื่อว่า The Happiness Advantage ความสุขกับความสำเร็จอะไรเกิดก่อนกัน บทสรุปของบทนี้ที่พูดเรื่องของคานกับจุดหมุน คือสิ่งที่คุณคิดนะครับคือจุดหมุน ถ้าคุณขยับจุดหมุน คานหรือความเชื่อของคุณก็จะเปลี่ยนไปหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมให้คุณเกิดความสุข แล้วเมื่อคุณมีความสุขความสำเร็จก็จะตามมาไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เรามาเรียนรู้วิธีการขยับจุดหมุนครับ ไปด้วยกันผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุดกุลจาก Minted Academy วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ